ป้าอุทัยศิษย์เก่าธรรมศาสตร์
ค่ะ
ครับตอนนี้ป้าอุทัยวรรณ
ก็ไปเสียที่
สหายอุทัยวรรณนะครับกำลังเล่าเรื่อง
งานของผม
เมื่อครั้งอยู่ที่เออครับเล่าเลยครับ
ทีนี้เอ่อทางคุณสหายจำรัดหรือ
อุทัยวรรณสหายอุทัยวรรณกำลังเล่าชีวิตช่วงที่อยู่
ไปแล้วที่
ในป่า
งานของ เอ่อ สหายคู่ชีวิตดิฉันเนี่ย บอกให้มาจะทำให้ไม่สบายใจ ให้ดิฉันกลับมาอีสานที่ดิฉันเคยอยู่แล้ว ก็กลับมา พอมาถึงอีสาน ก็มาเจอผู้นำทางอีสาน ก็รู้ว่าดิฉันเนี่ยมาจาก คุณสหายจำรัดก็เลยบอกกับดิฉันบอกว่า ท่านไขแสงจะเดินทางกับพรรคพวกจะเดินทางมาให้ดิฉันไปคอยต้อนรับที่ภูไม้เฮาเนี่ยซึ่งเป็นที่ตั้งกองทหารภาคนะ ดิฉันก็มา ก็ โดยจิตใจแล้ว ที่ผ่านมาก่อนจะเข้าป่าดิฉันก็สนใจมากนะพรรค สังคมนิยมเนี่ย แล้วก็ด็อกเตอร์อะไรบุญสนองอะไร
บุญสนองมุโยธยานครับ
ที่ถูก
ยิง
ลอบสังหาร
นะดิฉันก็เสียใจ
ครับ
แล้วก็ได้ติดตาม นโยบายแล้วก็ร่วมเท่าที่ร่วมได้ จนกระทั่ง ดิฉันเข้าป่าอันนี้ก็ เข้าตั้งแต่ปีศูนย์แปด นะ แล้วก็อยู่เรื่อยมาแล้วก็แล้วก็ได้มาพบตัวจริง ก็ รู้สึก ประทับใจมากเลย เพราะว่าท่านเนี่ยโดยลักษณะและเป็นคนอบอ้อมอารีเวลาพูดสนุกก็พูดแต่เวลาการงานท่านก็พูดแข่งขันจริงจัง นะแล้วก็ได้ให้บทเรียน ในด้านความคิดด้านการทำงานแก่ดิฉันซึ่งเป็นคนรุ่นหลัง ไม่รู้อะไรเลย นั้น
ครับ อีกคณะหนึ่งกำลังเดินทางมาถึงครับ มาเราต่างคนต่างมาไม่ไม่ได้
จากไปนะคะ
ไม่ได้นั่นกันครับ ต่างคนต่างมาต่างคนต่างไป ไม่ได้จัดกิจกรรม
ครับผม
ครับ
เราก็พอจะได้
เห็นว่าแดนขึ้นเลยดิ
เฮ้ย
ผู้ถอแล้วคนเห็นว่าแดนขึ้นเลยดิ
เฮ้ย อาจารย์นั้นเอาอยู่ไหนล่ะครับ
มาเก้าหางเพื่อนจะบรรเลงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้คุณสจาแล้วไอ้อนุอนุวัฒน์
จะกลับ
อนุวัฒน์ยังไงอยู่ข้างหลังไง
เอ้า
ใส่หมวกดาวแดงจำไม่ได้
พวกยโสธรทำไมไม่นั่นนะครับ
แจ็คแล้ว